สวัสดีจ้า ปรียา คนขยันจ้า กินข้าวจ้า มาเด้อ กินข้าว ทอดปลาจ้า ทอดปลาหนึ่งตัว มานี่ว่าจ้า ป่นจ้า ป่น ป่น ผู้หนึ่งกินเผ็ด ผู้หนึ่งกินบ่เผ็ด กัดบักพริกใส่นำเอา ป่นปลาบ้านเฮาล่ะจ้า มานี่ก็จะเป็นแตงโม กินแซ่บๆ แซ่บๆ จ้า ฝนก็ตกรินจ้า ฝนก็ตกริน กินง่ายๆ เนาะจ้าเนาะ กินง่ายอยู่ง่าย อันนี้ก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ฝนก็ตกริน กินส่ำนี้เนาะจ้า มื้อนี้ ป่นปลาบ่จ้า จี่หอมใส่นำจ้า หัวหอมแห้งเฮาแหมจ้า เอามาตำใส่กันก็จะหอมๆ หอมๆ เดี๋ยวซิมมันก่อน ใส่แมงดาพร้อมจ้า ป่นใส่แมงดา หอมๆ แซ่บๆ ใส่แมงดาตัวหนึ่งจ้า มื้อเช้านี้ ก็เลยเอามาป่นใส่กับปลา หอมหอม ตัวน้อยๆ อย่างนี้แต่ว่าหอมคัก เดี๋ยวจักหน่อยไปก่นข่า ข่าดิบ ข่าสดไหม ข่าสดมากินกับป่น ฝนตกริน ไปหาผักบ่ได้จ้า แบบบ่ฮอดกฐินริมรั้ว ก่นข่ามากินกับเป็นป่น แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ นี่จ้าค่ะ หัวใหญ่ๆ ตึ๊ะๆ <laughs> หอมๆ แซ่บๆ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ขอบคุณนะคะที่มารับชม ขอบคุณและสวัสดีจ้า